มาเบิ่ง รอยพุทธบาทแม่แสครับ อยู่ รอยพุทธบาทแม่แส พระธาตุแม่แส ธาตุแม่แสเนาะ ที่บ้านธาตุ อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดร มาเบิ่ง รอยพุทธบาท เราเข้าไปเบิ่งนะครับพร้อมกัน ข้างในก็ จะมีรอยพุทธบาทเพิ่น ได้ จารึกไว้นะครับ มีเพื่อนๆที่ไปเที่ยว เห็นกัน เพิ่นแนะนำ ให้ผมได้มาพบเห็น นะครับรอยพุทธบาทแม่แส อยู่แถวบ้านธาตุนะครับ มากับศรีปัญญาผมคือเก่าครับผม ได้เข้าไปเบิ่งครับ ตามที่เห็นนี่แหละเพื่อนๆ รอยพุทธบาทแม่แส เป็นจังไดกะ เบิ่งไปพร้อมกันครับ นี่เพิ่นยังบ่ทันได้พัฒนานะครับเพราะว่ามันเป็นรอย เก่าอีหลีเก่าคักนะครับจน กระทั่งผุพังนะครับ บ่เป็นรูปรอยคักปานใดครับ แต่ตามที่ผมอ่านเบิ่งอยู่ ฝาผนัง ประวัติ ที่เพิ่นเขียนไว้ก็ พอรู้ได้คร่าวๆครับว่า เป็นรอยพุทธเจ้า ที่ เพิ่นได้เล่าไว้ว่ามี ผู้อาราธนา ได้เหยียบรอยนี้ไว้นะครับ ผมก็เลยได้มาเข้ามาเบิ่งนะครับ ถ้าผู้ไปเบิ่งทีหลังก็ไปอ่านเบิ่งเอาครับ ประวัติ ที่เพิ่นเขียนไว้นะครับเนาะ ผมก็บ่ได้สามารถที่ต้องเล่าให้ ฟังได้เบิดเพราะว่าผมก็รู้เท่าที่ผมเห็นนี่ครับ นั้น นักท่องเที่ยวกันเล่าให้ฟัง ก็เลยมาดูครับนี่ แท้บ่จริงกะ ดุลพินิจครับพิจารณาเบิ่งเอา แต่ตามที่ผมอ่านเบิ่งกันกะ ฝาผนังก็น่าเชื่อครับผม มาเบิ่งด้วยกันครับ เป็นรอย พุทธบาทนี่ก็คือพุทธรูป องค์ประธานเพิ่นตั้งไว้อยู่ที่ตรงหน้ารอยครับ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ เพิ่นก็บ่ทันได้พัฒนาครับพัฒนาให้ เสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับผมจะพามาเบิ่งนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ใกล้เคียงกับ รอยพระบาทแม่แสครับ สถานที่ใกล้ติดกันเป็นในวัดเดียวกันครับ ธาตุนะครับมีธาตุ แม่แสนะครับตรงนี้ เทวะ รูป อันเก่าแก่นะครับที่ข้าเจ้า ปั้นไว้ประดิษฐานไว้ คงจะเป็นพรหมชัยนานะครับผม พรหมชัยนา ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ตามเพื่อนๆนี่ครับตามที่เห็นนี่นะครับพี่น้อง เขาก็เบิ่งไป เพราะเป็นคนมักเบิ่งแล้วก็มักเที่ยวมักอยากเห็นหันเห็นนี่ครับ เห็นแล้วก็ได้ถ่ายทำมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำ เพื่อ จะได้ติดตามมาผมไปใส่มาใส่ จะได้รู้ครับ
ครับ
อันนั้นร้อยพระบาทแม่แส
อันนี้อันพระธาตุแม่แช่แม่นบ่แม่แส
พระบาทแม่แส
แม่แสเนาะ
จ้าพระบาทแม่แส
อันสอเสือเนาะ
จ้า
รอยพุทธบาทแม่แส อันนี้ก็อันเป็นพระธาตุแม่แสเห็นบ่
จ้า
เห็นมัน เห็นขึ้นใน Google <laughs> พิมพ์เบิ่งมาก็เลยแวะเข้ามา
เวลาขึ้นไปเบิ่งร้อยเพิ่น
นี่แล้ว
อืม
ก็ได้จ้ะมีร้อยอยู่
มี
เออ รออยู่ได้ไปไหว้เพิ่นอยู่
จ้ะคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็อยู่พุ่นพุ่นล่ะ
เอออันนี้อันธาตุ
ธาตุ
ปู่
อันนี้ปู่กู
ปู ปูกู
กูที่เพิ่นเสียไปที่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสนี่นะจ๊ะ
โอ้เป็นเจ้าอาวาสมาก่อนนะ
เจ้าอาวาสจ้ะเจ้าอาวาส
อืม
เพิ่นได้100 กว่าปีแล้ว
อืม ท่านก็ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
ค่อยให้ข้อมูล <laughs> เห็นพากันสนุกสนานเลย
เลยบ่กล้ามานี่แม่ผู้ใหญ่บ้าน
บ่ได้กล้ามาถาม ครับสวัสดีครับมาแวะอันถ่ายอันวิดีโอครับ
โอ้คุณจะกูปูอยู่คุณจะค่ะไปเบิ่ง
เออ เออ
ภาพคุณน่ะ
มันไอ้มีผู้แนะนำบอกมานะว่าไอ้ไปไหว้พระไอ้พระบาทแม่แสว่าซั่นก็เลย
ค่ะรอยพระพุทธบาทแม่แส
รอย
เออรอยพุทธบาทแม่แสก็เลยมาไหว้
ค่ะจะเป็นงานวันที่24ค่ะ
เป็นงานวันที่24เดือนนี้บ่ครับ
ค่ะ 25 23 เริ่ม 22 23 24 ค่ะ
เดือนนี้ก็ใกล้นี่จ้ะแต่ว่าพากันเตรียมการเตรียมงานอยู่
อืม
23นี่เพิ่นจะบวชชีพราหมณ์
โอ้
และพระพุทธบาทเพิ่นก็ติดแต่งด้วยดอกไม้
อันเดือนนี้แม่นบ่ครับ
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้สิฮอดนี่ล่ะจ้ะ
เนี่ยสิ้นเดือนนี้ค่ะ
เออ เดือนนี้มันเดือนกุมภาเนาะ
เดือนกุมภาเดือน 3ค่ะ
เดือนกุมภา
รอยพระพุทธบาทแม่แส
รอยพุทธบาทแม่แสจะมีการบวชชีพราหมณ์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่23 24บ่
23ค่ะบวชค่ะ
23บวชเลย
ค่ะ 23บวช
วันที่
ลำวงย้อนยุค
เออ
นำบนย้อนยุควันที่ 24ค่ะลงทานก็อยู่นี่
โอ้ลำวงย้อนยุคพร้อม อื ม
จะบวชตรงนี้แหละค่ะกำลังจัดสถานที่ค่ะ
บวชตรงนี้ละติสถานที่ตรงนี้ละติครับ อืม
ค่ะ ดูปู่ก็รูปเหมือนอยู่ตรงนู้นนะคะศาลาตรงนู้นนะคะไปเลยค่ะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
ปู่รูปเหมือน
เออ เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งพุ่นละครับ
ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลแวะมาเที่ยวเพราะว่ามันมีผู้บอกมาก็เลยเข้ามาเบิ่งนะครับ
ค่ะ
เออผมถ่าย YouTube
พระบาทตั้งแต่
ล้างตั้ง
พูดแล้วเนาะตั้งแต่
ผม
หลายปี
หลายพันปีเหรอตั้งแต่เพิ่นมาย่างก้าว
เออ
เขียวบ่บัดนี้
จาก
อืม
อีหยังก่อไอ้หนองคายบ่
อืม
ก้าวหนองคายก็บ่ก้าวอยู่บ้านเฮาแล้วก็ก้าวไปไสอีกทั้ง
ทั้งอัน บ้านที่ยังก่อน
เชียงใหม่พุ่นน่ะเนาะทั้งพุ่นแม่นบ่
สระบุรีเด้สระบุรีเด้
สระบุรีสระบุรี
เออ
เป็น
แม่น
เออ
สังกะสีนั่นน่ะเนาะมาหดน้ำเนาะ
รอยพระพุทธบาท
อืม
ก้อนหินนั่นน่ะเนาะ
สระบุรีดิ
เออแม่นแม่น
อืม
อย่างก็เป็นอิฐน่ะเนาะเป็นก็เนี่ยก็
ก้าวไปเทื่อละก้าว
ดินคอน่ะเนาะ
อืม
แล้วกล่าวมา ดินคอที่เพิ่น
วัดก็ราบรื่นดีครับพี่น้อง ไปสนทนากับเพื่อนๆเพิ่น ในชาวบ้านเพิ่นที่เพิ่นอยู่กับบ้านนี่เนาะ ก็เลยออกมา นี่ครับ เพิ่นที่มีงานจัด งาน บวชชีพราหมณ์เนาะ หลวงปู่กูเนาะ พาชมวัดครับ พาชมวัดเพิ่น เพิ่นกำลังทำความสะอาด เดี๋ยวผมสิพาไปไหว้หลวงปู่กูเนาะครับเนาะ หลวงปู่กู หลวงปู่กู เข้าทางไหน โอ้ ครับ เพื่อนๆผมสิพามาไหว้ หลวงปู่นะครับ อยู่วัด รอยพุทธบาทแม่แสนะครับเนาะ มาไหว้ หลวงปู่ อดีตเจ้าอาวาส พร้อมกับผมครับ สาธุสาธุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเพื่อนๆผมพามา ไหว้นะครับ มาสักการะบูชาอดีตเจ้าอาวาสนะครับ วัดพุทธบาทแม่แสเนาะครับเนาะ ไหว้หลวงปู่นะครับ หลวงปู่กูนะครับ กันทศรี กันทลี กันตลีวโร กันตลีวโรเนาะฉายาเพิ่น โอ้พิพิธภัณฑ์ของเพิ่น บาทรุ่นเก่าพี่น้องเอ้ย บาทรุ่นเก่า บาทโบราณ พระครูมงคล เเกจิ ที่ว่าภิกขุ พิบาล หลวงปู่กู กัตตะ วี กัต วีสัมโล อ่านก็บ่ถูก ต้องขออภัยเพื่อนๆครับ นะครับ ก็ เป็นบ้านอย่างผมก็ยังโมโหนะครับ เป็นบ้านอย่างยังโมโหชื่อบ้านแต่ว่าผม มากำมาเลยมาเบิ่งเลยมาชมเลย นะครับ โอ้